นี้เซลโอมาส่งมอบ NETA V สีฟ้านะคะ ทำไมถึงเลือกใช้รถไฟฟ้ากับแบรนด์ NETA ของเราคะ
ต้องการความประหยัดนะครับ ก็คือเห็นโฆษณาว่าประหยัดจริงก็อยากลองดูครับ
ทำไมถึงเลือกซื้อกับเซลโอคะ
อ๋อคุณโอแนะนำดีครับ แล้วก็บริการทุกรูปแบบเลย ติดต่อสื่อสารดีมากครับ รบกวนฝากเซลโอไว้ด้วยนะครับ